อักขระศิลปินกรองศาสตร์กรองศิลป์การดนตรี ร้อยกรองบทกวีซึ้งกมล ตราฝากฟ้า ครึ้มฝนต้นไม้ทุกต้นรอยยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแห่งไทย
เหล่าประชาคารวะสดุดีแผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดาชาติชนชื่นชมสมใจ ถวายบังคมเทิดไทยภูมิพลมหาราชา
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ทุกคนมารวมตัวกันนะครับ เราจะไปวิ่งรูทพ่อหลวงกันนะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบวันสวรรคต ปีที่เท่าไหร่แล้วอะ6แล้วเนาะ หลายปีแล้วคิดถึงท่าน ก็ขอบคุณที่มารวมกันครับ ผมถามก่อนว่าใครเคยวิ่งที่เป็นรูทรูปภาพกับผมแล้วบ้างยกมือหน่อย โอเค คนที่เคยวิ่งแล้วมีประสบการณ์แล้วนะครับ ผมฝากดูเพื่อนข้างๆ ใครยังไม่เคยมายกมือนิดนึงครับ โอเค โอ้โห เยอะเยอะเยอะกว่า คือการวิ่งเป็นรูปภาพนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณจะต้องอยู่ในเส้นทาง ที่ คนนำกำหนดไว้เท่านั้นสำหรับเส้นทางนี้อาจจะยากนิดนึง เพราะว่ามันระหว่างการวิ่งอ่ะมันต้องมีการพอสนาฬิกากับปล่อยนาฬิกาถามว่าทำทำไมทำเพื่อเชื่อมเส้นบางเส้นให้เป็นเส้นตรง นะครับ แต่ไม่ต้องกังวล ถึงตรงไหนที่ผมจะต้องให้พอสนาฬิกา ผมจะประกาศ จะให้เพื่อนๆช่วยกันประกาศ เอาให้มั่นใจว่าทุกคน นาฬิกาอยู่ด้วยกันละหันไปถามเพื่อนข้างๆพอสอยู่เปล่า ถ้านาฬิกามันวิ่งอยู่นี่ชิบหายแล้วนะ <laughs> อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ดูกันดีๆนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องปล่อยพอสผมก็จะประกาศ นะครับ การวิ่งนะครับ มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเร็วมาก ช่วงนี้ไม่เร็วก็ได้นะครับ เราค่อยๆไป เพราะว่า อยากให้ทุกคนได้เส้นทาง รูปพ่อหลวงจริง ๆ นะครับ วันนี้เรามีแอดมินมานี่แอดจิมแอดเอแอดเต้มาด้วยหรือเปล่า นะ นี่ข้างหลังมีนี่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  ป้าบอยคน
ช่วยกันครับ
ก็เดี๋ยวพวกเราช่วยกันนะครับ ก็จะมีแอดแทรกซึมเข้าไปตามจุดต่างๆ ของแถวเพื่อช่วยดูหน้าแถวหลังแถวกลางแถวนะครับก็ไม่ต้องกังวลพวกเราช่วยกัน
สวัสดีครับ
นะครับ สังเกตเสื้อเหลือง
เฮียจิม สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคใครมีคำถามอะไรไหมครับ เข้าห้องน้ำก่อนจะวิ่งนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเลยครับไปเลยครับ โอ้วันนี้สมาชิกค่อนข้างอุ่นหนาฝาคั่งครับ
โอ้ยพี่หนุ่มมาผมก็อุ่นใจ
วันนี้เราได้คุณหนุ่มเคนมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เฮียจิ๊บมาเฮียจิ๊บอยู่ไหนเฮียจิ๊บอยู่ไหน จับได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ทีมเรานะครับ ครับผม สวัสดีครับ เรามีเฮียจิมกับเฮียจิ๊บนะครับสองคนนะครับ
กาย
สวัสดีครับ
หยดลงดินที่ใด ที่นั้นก็คลายความลำเค็ญ
สวัสดีครับเรามี sweeper ปิดท้ายนะครับ
แล้วไงแอบไปลงตรงไหนตรงไหน
ดับไฟที่ร้อนรน ผ่อนคลายจนเยือกเย็น เป็นดังหยาดฝนจากฟากฟ้า
ที่เคยมาสำเพ็งยามเช้า
<laughs> ช่วงนี้ก็คนเยอะครับ ตอนนี้เราก็ วิ่งผ่าน บริเวณสำเพ็งนะครับ ตลาดเช้าก็จะสว่างไสว นี่ขนาดยังไม่ใช่เวลา6 โมงเช้านะครับก็คนเยอะแล้วพอสมควร รวมถึงนักวิ่งของเราด้วยนะครับ
รวมใจพัก รวมรักสามัคคี รวมใจเรานี้เพื่อสัญญา พ่อเหนื่อยเพียงไหน เราเองจะสืบจะสานให้ยิ่งกว่า จะทำให้พ่อเราชื่นใจ ด้วยตัวเราเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สิ่งเดียวที่พ่อหวัง เพียงอยากจะได้เห็น
สวัสดีครับ
เรายังคงเป็นสุขเรื่อยไป
พ่อคงอยากเห็นเรา รวมแรงและรวมใจ รวมฝ่าฟันภัยและปัญหา
จะเห็นว่าสมาชิกเราเยอะมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห
เรือเขาอยู่ในกล้องเลยเนี่ย
อ่าได้เลยครับได้เลย
สวนลุมวันอาทิตย์มีลงไหมครับ
เออลงครับลงอาทิตย์นี้ใช่ไหม10 โล
ผมไอ้นี่ผมไปแทนน้อง
อ้าวเหรอครับ
10 ชั่วโมง
เหรอ
จะรอดหรือเปล่าไม่รู้
ไปอยู่ไม้ไหน
อยู่10 ชั่วโมง
เออ
โซโล่เลย
โซโล่เหรอ
ครับ
โอ้โหเด็ด สุดยอดอ่ะ
เป็นมวยแทน
โอ้โห
พอดีน้องมันลงแล้วมันติดธุระพอดีแฟนมาจากใต้มันบอกพี่ผมน่าจะไม่ได้วิ่งแล้วแต่ว่าไปสายจะมาอยู่
เหรอฮะเหรอฮะ
มันก็เลยจะเปลี่ยนชื่อ บอกแอดมินแล้วบอกเอาชื่อผมใส่
อ๋อ อ๋อ
ได้เท่าที่ได้ครับไม่ฝืน ไปเรื่อยๆ
โห 65นะ
ไม่ถึงก็
แต่เด็ดเคยวิ่งยาวใช่ไหม
เคยเต็มที่45ไกลสุด
โอ้โห
ไม่เคย60
ผมไม่เคยผมไม่ไหวเลยแน่รู้ตัวไม่ไหวแน่เพราะว่ามาราธอนนี้ไม่เคยผ่านเลย
ผมแทนไว้ก็คือ2 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็
อ๋อ
พัก
ครับ
แบบยืดเหยียดหรือว่ากินกันเล่นก่อน
อ่าอ่าอ่า
แล้วค่อยต่อ
ครับ
แต่ก็ไม่ต้องวิ่งเร็ว
อืมอืม
ซอยเอา
อ่า
ถ้าไม่จบก็ไม่เป็นไร
อ่าอ่า
ไม่ซีเรียส
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เราก็มาถึงจุดกลับตัวที่บริเวณวรจักรนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มา วันนี้เราได้เสาไฟฟ้าเป็นเฮียจิ๊บนะครับ เราได้เสาไฟฟ้าเป็นเฮียจิ๊บนะครับ <laughs> เอาละครับไปแล้วครับเสา
ใจ พัก รู้รักสามัคคี รวมใจเรานี้เพื่อสัญญา พ่อเหนื่อยเพียงไหน เราเองจะสืบจะสานให้ยิ่งกว่า จะทำให้พ่อเราชื่นใจ ด้วยตัวเราเอง
เฮ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครั้งแรกเลยอ่ะ
ครับ
ครั้งแรกของวิ่ง
เหรอฮะเหรอฮะ
วิ่งที่นี่เลย
อ๋อเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เพื่อนชวนแล้วก็เพื่อนที่ชวนมาไม่ได้
เหรอครับเหรอครับ โอ้ยินดีมากยินดีมากครับ
อ๋อญี่ปุ่น
อ๋อ คือญี่ปุ่นอาจจะยังไม่ค่อยด้านเท่าไหร่ข้อเราเป็นคนไทยอ่ะ
เขาว่าเป็นคนชวนเรา
จริงเหรอฮะ
ใช่คือเขาเป็นคนชวนแล้วก็เขาบอกว่าเขาอยากมา ทึกไว้ก่อนกลับญี่ปุ่น
อ๋อดีครับดีครับดีครับ
ใช่ ค่ะ
ยินดีครับยินดีมาก
ก็เลยมาวิ่งเผื่อเลย
ทั้งสองคนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อปกติวิ่งที่ไหนครับ
วิ่งที่สวนรถไฟ
สวนรถไฟ
สวนรถไฟอ๋อ
ค่ะ100 วันพันโลครั้งแรกเหมือนกัน
โอ้เก่ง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 
ทีมสวนรถไฟอันต้า
ที่สวนรถไฟอัน
อืม
สวนรถไฟ
ตา อันต้า
อันต้าเหมือนกันเหรอฮะโอ้โหแข็งแรงมากแข็งแรงมากยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ แนะนำด้วยนะคะ
ครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ๊ขอโทษนะครับเจ๊ขอโทษนะครับเสียงดังหน่อยขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับขอโทษครับ
ขอโทษนะครับ
นี่นี่นี่เฮียจิมนี่น่ารักจริง
อยู่เป็นไม่ต้องขอโทษเขาว่าเรายกมือไหว้เขาก็ไม่กล้าว่าเราแล้วไง
ๆใช
แล้วก็แบบลดกึ่งหนึ่ง
่ <laughs> รถกึ่งหนึ่ง <laughs> คือใครจะด่าเราพอดี
พวกนี้มันหนกหูนกหวีด เอ้าเฮ้ยมันกลับตัวไหล
ทำไมไปกลับตัวหลายรอบจัง
มากลับตัวตรงนี้ครับ ไม่ต้องกดใช่ไหมไม่ต้องกดนาฬิกาครับ กลับตัวตรงนี้
ตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงบริเวณตลาดโบเบแล้วครับ จะเห็นว่า สองข้างทางก็จะมีร้านเสื้อผ้า ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ระวังรถข้างหน้าครับ
เนี่ยเราก็จะมีตลอดเส้นทางก็จะมี sweeper นะครับคอยดูแล ป้องกันอันตรายให้
ใช่ไปพระราม 8ป่ะ
เฮียจิ๊บเราแซงไปแล้ว <laughs> คนถ่ายวิดีโอก็ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง ขึ้นเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขานะ แต่แถมไม่พอต้องพากอีกต่างหาก <laughs> ปล่อยพอด
ปรากฏว่าช่วงพอเราวิ่งเร็วกว่าช่วงกดนาฬิกาค่ะ
<laughs>
เราไม่รู้เพจตัวเองเนาะ
ปล่อยพอดครับปล่อยพอด
นาฬิกาตรงนี้นะครับ
อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
<laughs> เห็นไปทุกงานเลย
ใครผมเหรอ
ใช่
อ๋อครับผม
อึดจริงๆแข็งแรงมาก
อันนี้คือดูตามเฟซใช่ไหม
ดูตามเฟซเลย
อันนี้ลาดกระบังแปดริ้ววันนี้
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
แข็งแรงมากอ่ะ
ไม่เลยไปพนมสารคามเลย
แข็งแรงจริงๆใช่แข็งแรงจริง
เขา จะวิ่งกันกลับอยู่ครับแต่แบบ
ไปกินปักหม้อที่บ้านผม
อ๋อ
อ๋อ
บ้านผมอยู่พนม
โอ้
โอ้
ไปจากฉะเชิงเทราเหรอ
แต่ก็ไม่นานนะก็ไม่เยอะนะ
อีก 30 โล
กิโลฮะ
อีก 30
อีก 30 โล
โอ้โห
พอดี 100 โลพอดีอะ
จะไปบ้านใหม่แล้วอะไรนะตลาดบ้านใหม่
ตลาดบ้านใหม่ตลาดบ้านใหม่ก็โอเคก็ของกินเยอะ
โหดมาก
ครับ
กินเยอะ
ยังไม่ได้แวะเลยพี่
โหดมาก
ตลาดบ้านใหม่ของกินก็เยอะ
เออผมไปรู้สึกผมจะ50เอาต้าอันนี้แทบทุกวีคเลยอะ
ใช่ใช่ประมาณ
นะฮะ
เนี่ยเดี๋ยวสวนลุมอีก
โหดจริง
อันต้าทุกวีคเลยเหรอ
สวนลุมอีก65 โลโซโล่ใช่ไหม
โซโล่เหรอฮะโซโล่เหรอ
โซโล่โซโล่ครับโซโล่มีใครลง
โซโล่ 65โล
มาครับ
ลงไหมครับ
ลงผมลง4 คูณ 100
โอ้ยสี่คูณร้อยไม่เรา
1,400 1,400
วิ่งเสร็จเราวิ่งต่อก็ได้นะ
โอ้ ผมไม้สุดท้ายเลยอ่ะ
อ๋อหมายถึงเอาวิ่งก่อนสิวิ่งก่อน
วิ่งแต่ไม้แรกไม่งั้นเดี๋ยวขาแข็ง
ให้พี่เอวิ่งก่อน
ไปนาน
เอา
ไปรอนาน
พี่เอมันน้องโอ
ไม้แรก อ๋อ
ทีมผมสวเยอะฮะ
อ๋อใช่ใช่เอาถ้ารุ่น
ทีมส
เหมือนคราวที่แล้วอ่ะ
นั้นนะ
ว
เหมือนปีก่อนนู้นอ่ะที่วิ่ง
อ๋อรุ่น แม่เอเหรอ
คูณสี่เหมือนกัน 1,400
เอฮะพี่เอ
อ่าอ่า มีใครอีกนะครับ
ปี
แล้วก็น้องโอ
อ่าฮะ
ไปวิ่งเป็นเพื่อนตั้งแต่ไม้แรก
แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้
แล้วก็มาวิ่งไม้สุดท้าย รอจนเบื่อเลย
ไม้สุดท้ายนี้โดนแดดเต็มๆเลยนะถ้ามันมีแดด
แล้วก็ผม ก็ ทำไงได้อะครับ
ภาวนาอย่าให้มีแดดเนาะ
ไม่เป็นไรให้ว่ากัน
เออ
อย่างน้อย10 กว่าโล
ใช่ใช่
10 กว่าโลโอเคได้อยู่
60นี่มันแบ่งกันคนละ10
โอ้สวัสดีค่ะ วันนี้คนเยอะมาก
ไม่ได้วิ่งอย่างนี้นานแล้วนะครับ
ใช่ใช่ ได้กลับมาวิ่งแบบนี้รวมกันหลายๆคนอีกครั้ง
<laughs> ดีมากเลยครับ ข้างหน้าเรานี่ก็ เจอคุณพี่อายุ73 ปีนะครับ ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ
วิ่งมาราธอนผมไม่วิ่งเทรลผมไม่ชอบวิ่งเทรล เทรลมันวิ่งแล้วแค่ขา แพงด้วย ค่าใช้จ่ายก็สูง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ อายุ73 ปีนะครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับชื่อสวัสดิ์ครับ
สวัสดิ์ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อนี่พี่สวัสดิ์นะครับ
ครับ
พี่สวัสดิ์นี่ก็ เป็นนักวิ่ง
วิ่งมานาน วิ่งมา20-30 ปีแล้วนะ20 กว่าปีแล้ว20
ที่
กว่า 30 ปีแล้ว
โอ้โห แข็งแรงมาก ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
73ครับ
อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ
ครับ รุ่นเก่าๆไปหมดแล้ว รุ่นเก่าๆพักพวกผมโอ้ยวิ่งเก่ง
ครับ
ถ้าเจอรุ่นเก่าพวกผมโอ้โหเก่ง6-7 คนโอ้โหยิ่งกว่าผมอีกเก่ง
นี่เราอยู่กับอีกคนนึงนี่
แข็งแรง นี่สนามศุภ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อย
ชื่อกุ้งค่ะ
สวัสดีครับกุ้ง
เห็นกันอยู่เรื่อย
เจอกันบ่อย
เราเจอกันบ่อยๆ
นักวิ่ง นักวิ่งวิ่งไปทักกันมีความสุข
ครับ
จริงๆนะฮะ
ครับ นะครับ ขอโทษดีนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
วันนี้หนุ่มเคนนะครับ เจ้าของรูทนะครับ
อันนี้แลมโบ้นะครับแลมโบ้
สวัสดีครับ
อันนี้พี่กอล์ฟครับพี่กอล์ฟอันนี้นักร้องผู้ว่าครับ
ครับ อ๋อ
ทีมผู้ว่าครับผม
อ๋อเนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับ
อันนี้คนดูแลรถ
นี่คนดูแลรถ
จราจร
อ๋อ
ครับผมวิ่งกับผู้ว่าครับผม
ครับผม
อันนี้ดึงตัวมาช่วยงาน แลมโบ้นะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
ครับผม นี่หนุ่มเคนครับคุณหนุ่มครับคุณหนุ่มครับ
นี่หนุ่มครับ
เจ้าของรูทต่างๆ
เจ้าของโดเรมอน
เจ้าของเดเรมอน
ไม่มีที่แห่งไหน ในถิ่นแผ่นดินนี้ ไกลจนเกินพอเรามุ่งไป
เหงื่อกายพอไร้ริน หยดลงดินที่ใด ที่นั้นก็คลายความลำเค็ญ
จากดินที่แห้งแล้งทุกแห่งกลับชุ่มชื้น พลิกและฟื้นคืนความร่มเย็น
ดับไฟที่ร้อนรน ผ่อนคลายจนเยือกเย็น เป็นดังหยาดฝนจากฟากฟ้า รวมใจพา รู้รักสามัคคี
วิดีโอ
รวมใจเรานี้เพื่อสัญญา
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
พ่อเหนื่อยเพียงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเองจะสืบจะสานให้ยิ่งกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เซลฟี่เซลฟี่ เอ๊
จะทำให้พ่อเราชื่นใจ ด้วยตัวเราเอง
โอเคโอเค ฟังก่อนไหนรวมตัวแล้วเหนื่อยยัง โอเค อีกประมาณ วิ่งจริงๆนะผมว่าประมาณ10โลนิดหน่อย ตอนนี้เรามากันได้ครึ่งทางแล้ว ก็
เรายังคงเป็นสุข พ่อคงอยากเห็นเรา รวมแรงและรวมใจ รวมฝ่าฟันภัยและปัญหา รวมใจ พา รู้รักสามัคคี รวมใจเรานี้เพื่อสัญญา พ่อเหนื่อยเพียงไหน เราเองจะสืบจะสานให้ยิ่งกว่า จะทำให้พ่อเราชื่นใจ ด้วยตัวเราเอง
ถ้าเท่าไหร่ผมยาวเลยนึกว่าผู้หญิงเนี่ย โอ้โหสีสัน
พ่อเหน็ดเหนื่อยหนักเรา
ดีได้ใจมากเลย
รู้สึกในใจกันดี และต่อไปจากวันนี้ จะทำความดีตอบแทนพระคุณ
นี่เรามาซ้อมกันครับ
รวมใจ พัก
เขา
รู้รักสามัคคี
ประมาณ12 สวัสดีครับ
รวมใจเรานี้เพื่อสัญญา
สวัสดีครับทีมเตรียมอุดมใช่ไหมเตรียมอุดมเตรียมอุดม
พ่อเหนื่อยเพียงไหน เราเองจะสืบจะสานให้ยิ่งกว่า จะทำให้พ่อเราชื่นใจ รวมใจ พัก รู้รักสามัคคี
ก็จะเป็นจุดกักตัวนะครับที่บริเวณนี้ก็เลย
รวมใจเรานี้เพื่อสัญญา พ่อเหนื่อยเพียงไหน เราเองจะสืบจะสานให้ยิ่งกว่า จะทำให้พ่อเราชื่นใจ
นี่เราผ่านมาได้ประมาณ 11 กิโลเมตรแล้วนะครับ
ด้วยตัวเราเอง
เตรียมอุดมสู้ๆเตรียมอุดมสู้ๆ เราวิ่งมาได้ประมาณ10 กิโลเมตร55นะครับ แต่ว่าระยะจริง เราวิ่งไปได้ประมาณ 15-16 กิโลแล้ว
ไม่มีที่แห่งไหน ในถิ่นแผ่นดินนี้ ไกลจนเกินพอเรามุ่งไป
เหงื่อกายพอไร้ริน หยดลงดินที่ใด ที่นั้นก็คลายความลำเค็ญ
จากดินที่แห้งแล้งทุกแห่งกลับชุ่มชื้น พลิกและฟื้นคืนความร่มเย็น
ดับไฟที่ร้อนรน ผ่อนคลายจนเยือกเย็น เป็นดังหยาดฝนจากฟากฟ้า
รวมใจ พัก รู้รักสามัคคี รวมใจเรานี้เพื่อสัญญา พ่อเหนื่อยเพียงไหน เราเองจะสืบจะสานให้ยิ่งกว่า จะทำให้พ่อเราชื่นใจ ด้วยตัวเราเอง
ยังครับ
ยืนหลบแดดเป็นเส้นตรงอ่ะ โคตรน่ารักเลยถ่ายรูปไว้หน่อย วันนี้เวลาดีนะครับ ทุกคนเก่งมาก จะบอกว่ามันดูเหมือนสายเพราะแดดมันมาเร็ว แต่เวลาตอนนี้จริงๆเพิ่ง7:44เองเร็วมาก โอเคแล้ว เราจบน่าจะไม่เกิน8:30คิดว่า ตัวลงตัวเร็ว เร็วหลังมาแล้วถ่ายรูปเลยเร็วๆโอเคพร้อม พร้อมครับ ซ้ายพร้อมขวาพร้อมเอาเร็ว ถ่ายรูปไหมตรงนั้นสวิตช์ถ่ายรูปครับโอเค พร้อมครับ1 2 3เฮ้1 2 3เฮ้ ยอดมากๆครับโอเค
ขณะนี้เราวิ่งมาได้ประมาณ 15-16 โลแล้วนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 6-7 กิโล อีกประมาณ 6-7 กิโลนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พอนาฬิกาอยู่ ก็ใกล้แล้วครับ อีกประมาณ 5-6 โลก็หมดแล้วครับ
สิ่งเดียวที่พอหวัง เพียงอยากจะได้เห็น
นี้เราก็วิ่งมาถึง บริเวณวัดสังเวชนะครับ
เรายังคงเป็นสุขเรื่อยไป
เราวิ่งมาได้ประมาณ
พ่อคงอยากเห็นเรา
เกือบ 15 กิโลแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ารวมระยะพอสก็ประมาณ
รวมแรงและรวมใจ รวมฝ่าฟันภัยและปัญหา
9.5 ได้ระยะทาง
รวมใจ พา รู้รักสามัคคี รวมใจเรานี้เพื่อสัญญา พ่อเหนื่อยเพียงไหน เราเองจะสืบจะสานให้ยิ่งกว่า จะทำให้พ่อเราชื่นใจ
น้ำ
ด้วยตัวเราเอง
ตอนนี้เราได้ระยะทาง 15 กิโลเมตรแล้วนะครับ เรามาถึงที่บริเวณ ป้อมพระสุเมรุ
รู้รักสามัคคี รวมใจเรานี้เพื่อสัญญา พ่อเหนื่อยเพียงไห
ตอนนี้เรามาถึงที่บริเวณด้านข้างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ น้ำเจ้าพระยาก็ล้น ตลิ่งออกมานะครับ โอ้
ปลาขึ้นแน่ว่า
เยอะนะเนี่ย มันไม่รู้จะกั้นยังไงอ่ะ ใช่ เนี่ยสักพักเดี๋ยวตลิ่งตรงนี้ก็ ฟุตบาทตรงนี้ก็เต็ม โห นี่คือน้ำล้นนะครับ จากแม่น้ำเจ้าพระยามา ถ้าไหลอย่างนี้นะครับ ก็ เย็นๆก็น่าจะเต็มฟุตบาทนี้แล้วครับ ใช่เขาปล่อยน้ำเหนือลงมา จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะทางทั้งหมด 18 เกือบ 19 กิโลเมตรครับ แต่เราวิ่งจริงๆกันก็ประมาณ 22 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่ามันมีระยะพอสกันด้วยนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ในการวิ่งเป็นรูปหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ
ทุกคนขอบคุณนะครับ
ฝากขอบคุณแอดมินทุกคนด้วยนะคร
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ับ
แอดมินยืนหลบแดดร้อน <laughs> ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณนะครับ
<laughs> ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ